ตก กุ้งกับเหยื่อหมึกกรุบ มาดูกันว่ากุ้งมันจะกินเปล่า ในบ่อมารับชมกันกับหมึกกรุบ กุ้งไม่กินคนก็กิน คนก็กินสิครับถ้ากุ้งไม่กินดูดิ ไม่ต้องหั่นเป็นเส้นครับเขาหั่นมาเป็นเส้นให้อยู่ครับดู โอ้โหมีรสชาติแน่นอน กับหมึกกรุบหมึกกรุบ มันเส้นบุกหรือว่าอะไร นี่ไป ดูกันว่ามันจะกินป่ะ ตกกุ้งก้ามคามที่บ่อตกปลาผู้ใหญ่ตอมมาดู เราจะได้ไหม เราจะได้กุ้งไหม นี่ มาชมกันมาชมกัน เอาไงเอาไง มาดูกัน จะได้ไหมกับกุ้งก้ามกราม